Specspace มางาน Design Week ที่ย่านบางโพ ไม้จริง ไม้เทียม ไม้เก่า ไม้ใหม่ ไม้มกหลายตัวมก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 บอกเลยว่ามีหลายไม้และไม้บางโพนั้นโก้จริงๆ อ่ะนี่คืออาจารย์โจ้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นหัวเรือใหญ่ เป็นผู้จัดการโครงการทั้งหมดใน Design Week ในเส้นบางโพนี้ คนที่ทำให้ไม้บางโพนั้นโก้จริงๆ <laughs> โอเค ผมจะตลกกันไป specspace วันนี้มาเส้น Design Week บางโพ ต้องถามอาจารย์โจ้แล้วมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
จริงๆ แล้วภายใต้คอนเซปต์งาน Bangkok Design Week ปีนี้นะครับเราได้เสนอว่าถนนสายไม้บางโพตำนานที่มีชีวิตนะครับโดยการรวบรวมนะครับผู้ออกแบบนะครับชั้นนำจากทั่วประเทศเลย
อืม อืม อืมอืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นงานสถาปัตยกรรม landscape นะครับ
ครับ
lighting นะครับรวมถึงการทำ
อืม
branding ชุมชนเหมือนกันนะครับได้มารวมอยู่ที่นี่จุดเดียวเลยนะครับครั้งนี้น่าจะเป็นการสร้างประสบการณ์นะครับให้กับผู้เยี่ยมชมเกี่ยวกับงานไม้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
อืมอืม อืม นี่เพราะว่าเส้นบางโพหลายๆคนก็รู้แล้วว่าสวรรค์ของคนรักไม้ก็ว่าได้
ครับใช่ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเราจะพัฒนาเส้นบางโพยังไงอาจารย์โจ้เขาก็คิดไว้แล้วเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับก็จริงๆเรามองว่าถนนสายนี้นะครับไม่ได้เป็นแค่ถนนค้าไม้อย่างเดียว
อืมอืม
นะครับเราเปรียบเสมือนว่าจริงๆเราเป็นถนนสายวัฒนธรรม
อืม
ที่เราคิดว่าในอนาคตเราต้องการจะก้าวเข้าสู่เป็นแหล่งเรียนรู้ไม้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
อืมอืมอืม
และต่อไปจะเป็นแหล่งเรียนรู้ไม้ที่ใหญ่ที่สุดในของโลกเลย
โอ้โห
นะครับ ซึ่งเราคิดว่าไอ้กระบวนการเนี้ยมันจะเป็นตัวฐานหลักสำคัญเลยที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ให้เกิดขึ้นในประเทศไทยของเราครับ
อืม แล้วงาน Design Week นี่แหละจะทำให้คุณเห็นได้ง่ายขึ้นว่าไม้เขาใช้ทำอะไรได้บ้าง
ใช่ครับ
โดยอาจารย์โจ้เนี่ยก็จัดวางไปตามจุดต่างๆแล้วว่าเฮ้ยจุดตั้งแต่ทางเข้าบางโพเลยนะ
ครับผมใช่ครับตั้งแต่ต้นซอยเลยใช่ครับผม
มี Art Installation เลย แล้วก็มีไล่ระดับมาเรื่อยตรงจุดนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ย
ก็จริงๆแล้วตรงนี้นะครับเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจของชาวประชานฤมิตด้วยนะครับแล้วขอบอกว่าศาลเจ้าแม่ทับทิมที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก
อืมอืมอืม อืม
นะครับใครอยากทำเรื่องค้าขายขอไม่ขอที่นี่เลยนะครับ
นี่ไงก็ลองมาที่นี่ได้นะก็คืองานนี้จะจัดถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นี้
ครับ ครับผมพอดีเราได้รับการร่วมมือจากกทมด้วยขอให้เราขยายเวลานะครับถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์เลย
ครับ อืม โอ้โหสามารถมาเดินเส้นบางโพนี้ได้แล้วก็
ใช่ครับ
Art Installation ต่างๆเนี่ยก็ยังอยู่เหมือนกัน
ครับผมใช่เลยครับ
มีอะไรที่น่าสนใจมีเช่นอะไรบ้างอ่ะลองแนะนำหน่อย
ครับอย่างเช่นแรกเลยนะครับก็ตรงของพี่ยศเนาะตรง Balancing and Space ตรงต้นซอยเราเลยนะครับแล้วก็จุดที่2ก็คือเป็น
อ่า อืม
Main Pavilion เกี่ยวกับไม้นะครับที่เป็นการ
อืม
เข้างานไม้โดยที่ไม่มีตะปูเลยสักชิ้น
อือหือ
นะครับแล้วก็จะมี Lighting ภายในศาลเจ้านะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีปลายซอยก็คือของน้องๆนะครับคณะมจพนะครับที่มาเอาอาคารเก่ามาปรับปรุงเป็น installation น่าสนใจมากๆเลยครับ
ครับ อ่าฮะ อืม อืม ซึ่งแต่ละจุดเป็นยังไงผมว่าเดี๋ยวไปตามหาสถาปนิกแล้วดูแรงบันดาลใจในการสร้าง inspiration ให้กับคนที่มาเยี่ยมย่านบางโพดีกว่าว่าไม้บางโพมันโก้ขนาดไหนไป เอาละครับ คราวนี้มาถึงทางเข้าบางโพบ้างนี่คือทางเข้าบางโพเลย แล้วมาปุ๊บก็เจอจะ sculpture แล้วก็ art installation ตรงนี้
ครับ
ซึ่งคนที่ทำก็คือ 2 ท่านนี้แหละครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่ยศนะฮะ แล้วก็น้องทอมมี่จากบริษัทชามา ซึ่งหลาย ๆ คนเนี่ยก็คุ้นหูอยู่แล้วล่ะ การทำ landscape งานสวนต่างๆนานาไม่ใช่แค่งานสวนในบ้าน งานองค์กรใหญ่ ๆ งานสร้างเกี่ยวกับงาน public ต่างๆนานาไปดูกันครับ โชะโอ้โห นี่เป็นไง งานแน่นๆ
แน่น
แล้วยังไง
ฮะ
มาทำ sculpture แล้วมาโยงเกี่ยวกับการทำงานไม้ของบางโพได้ยังไงพี่ยศ
พอเรามาเดินที่บางโพเนี่ยเราก็พบว่าเอ้ยมันเดินยากนะ มันขาดพื้นที่เดินพื้นที่นั่งพัก แล้วด้วยที่เราทำเรื่อง landscape เราทำเรื่อง public space เราก็เห็นว่าเออมันน่าจะมีพื้นที่เนาะที่แบบคนมาเดินย่านบางโพแล้วมีจุดหยุดพัก
อ๋อ
เราก็อยากจะลองทดลองเป็นการตั้งคำถามแหละว่าลองเปลี่ยนพื้นที่จอดรถ
อืม
มาเป็น parklet parklet ก็คือสวนริมทางเล็ก
เออ
ๆ เราก็คิดกันว่าจะทำยังไงให้มันมีดูความน่าสนใจ
เออเออ
ก็เลยใช้เส้นโค้งเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็อยากทำให้มันมีความโดดเด่นเป็น sculpture form
อืมอืมอืม
แล้วก็ทำให้จินตนาการของคนที่มาใช้ครับอย่างเนี้ยคุณเป๊กนั่ง บางทีอาจจะ
<laughs> นี่นี่นี่
นอนได้ไหมฮะ
นี่ได้ดิ
ได้อีกใช่ไหมฮะทำอะไรได้อีกโอ้โหทำได้หลายอย่าง
ได้ดิได้ดิ สไลเดอร์
สไลเดอร์
สไลเดอร์ได้
เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นเหมือนเส้นของจินตนาการอ่ะ
ครับ แล้วยังไงการทำงานก็ไม่ใช่ง่ายนะทอมมี่ว่าไงคือการที่อาจจะมาทำงานไม้อย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ก็เรียกได้ว่าล้มลุกคลุกคลีกับทางชุมชนอยู่สักพักหนึ่งฮะ
<laughs>
ว่าแบบเขาต้องการอะไรแล้วเราต้องการอะไรใช่ครับ
ซึ่งยังไงเราจะออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้ได้ไง
ซึ่งอันนี้เราเหมือนคิดคอนเซปต์มาจากตัว ribbon ฮะที่มีเส้นสายเส้นโค้งเพราะว่าเราอยากให้ดูไม้ที่มันดูแข็งเนี่ยมันดูมีความอ่อนนุ่มขึ้นมา
อ๋อคล้ายๆตัวแบบโบ
เป็นเส้นสายโค้งใ
ใช
ผูก
ช่
่
กันนะ
แล้วก็เส้นสายที่มีความโค้งขึ้นลงเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันตามแต่ละฟังก์ชันซึ่งเราก็แบ่งออกเป็น6ชิ้นเพื่อให้หลังจากงานเนี้ยมันสามารถกระจายไปตามจุดก็คือใช้งานได้จริงต่อไปหลังจากงานตัว
เออ เออ
Design Week เนี่ยครับ
เออให้มันรู้เลยว่าอันเนี้ยชามาทำนะทิ้งเอาไว้ทิ้งงานศิลปะให้โลกจดจำ
จริงๆเราก็อยากชวนคิดต่อว่าบางทีอ่ะไอ้โมดูลแบบเล็ก
เออ
ๆ แบบนี้มันอาจจะกระจายอยู่ในเมืองที่มันมีพื้นที่เล็ก
เออ
ๆ แบบนี้เราอยากจะลองเปลี่ยนพื้นที่ของรถยนต์ให้เป็นพื้นที่ของผู้คนมากขึ้น
อ๋อ
อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเราอยู่ที่บางโพเพราะฉะนั้นเนี่ยเศษอันนี้ก็เป็นเศษไม้นะครับเศษเหลือ
เออ เศษเหลือจากไม้ที่เขาไม่ได้ใช้อะมันไม่ได้ยาวขนาดนั้นใช้แค่เนี้ยแค่เนี้ย
ใช่ ใช่แล้วก็จะมีข้อมูลว่าไม้แต่ละชนิดมีคุณสมบัติอย่างไร แล้วก็โชว์เขาเรียกอะไรงานคราฟต์ของย่านด้วยอย่างนี้เป็นงานฉลุ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นงานทำโค้ง อันนี้เป็นเศษไม้กัน เพราะฉะนั้น
อ๋อ
การชมมันก็มีมิติของการเรียนรู้
โอ้นี่ไง
craft ของย่านไปด้วย
เหมือนที่พี่โจเขาบอกมาว่าเฮ้ยเส้นบางโพเป็นเส้นไม้แต่ไม่ใช่แค่มาซื้อขายไม้อย่างเดียวแต่ว่าเป็นเริ่มในการเรียนรู้ในการใช้ไม้
ใช่ใช่
บางโพก็ทำฉลุแบบนี้ได้
ฉลุด้วย
ย้อมสีแบบนี้ได้
ใช่จริงๆมันเปลี่ยนภาพลักษณ์ของบางโพด้วยหลายคนก็ไม่นึกว่ามันจะสามารถทำเป็น sculpture แบบนี้ได้หลายคนก็อาจจะมีภาพจำบางโพแบบเป็นลายฉลุโบราณโบราณแล้วก็เป็นประตูไม้เก่าๆแต่จริงๆบางโพทำได้เยอะมากก็อยากชวนมาดู
แต่อยากจะรู้เหลือเกินงานชามาเขาก็วุ่นวายเหลือเกินมีเวลาไหนมาช่วยงาน Design Week นี้
คือเราเห็นว่ามันเป็นความน่าสนใจครับในการที่เราจะใช้งานออกแบบเป็นการพลิกฟื้นย่านหรือกระตุ้นย่าน เพราะฉะนั้นเราก็เนี่ยครับการทำงานร่วมกับดีไซเนอร์อีก4บริษัทแล้วก็กับประชาคมในพื้นที่เนี่ยเราคิดว่าอันนี้คือสิ่งที่เราเรียนรู้ร่วมไปกับชุมชนด้วยกับประชาคมด้วยแบบ parklet มันอาจจะกลายเป็น park ที่ขนาดใหญ่ขึ้นหรือพื้นที่ Public Space มันดีขึ้นกับเมือง
นี่แหละฮะ ไม้บางโพนั้นโก้จริงๆตึ๊ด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  Design Week ครับก็สามารถรวมดีไซเนอร์นะฮะดังๆเนี่ยมารวมตัวกันทำงาน sculpture เพื่อสังคมได้ครับ อีกหนึ่งงาน Art Installation ที่อยู่ในศาลเจ้าทับทิมมีประตูทางเข้าและเจอกับพี่หนุ่ยครับแห่ง Plan Associate คัรับ
สวัสดีคร บสวัสดีครับสวัสดีครับ
อีกหนึ่งดีไซเนอร์ที่มาช่วยงาน Design Week เส้นบางโพแล้วก็มาสร้าง Art Installation ซึ่งสูงเนี่ยกี่เมตรนะพี่หนุ่ย
4 เมตร 20ครับ
อ๋อนี่ยังไง Plan Associate ทำไมถึงมาร่วมงานที่บางโพตรงนี้ได้
เราก็ได้ทาบทามมานะครับ ให้ออกแบบตัว main pavilion นะครับ
ครับผม
จริงๆ อันเนี้ยคอนเซปต์ของเราก็คือ filling the gap นะครับเติมเต็มช่องว่างของผู้ออกแบบกับช่างไม้และก็ไม้ที่มันอยู่ในบางโพ
อ่าฮะ อ๋อ โชว์ศักยภาพของช่างบางโพให้เห็นว่าทำได้ในเวลาแป๊บเดียวแล้วก็ละเอียดงานละเอียดถูกไหม
ใช่เลยครับ
อ่ะ
ถูกต้อง
ละเอียดยังไงบอกคุณผู้ชมเผื่อเขาจะมาดูว่าเฮ้ยมันละเอียดยังไงดีกว่า
สรุปสั้นๆ เป็น 4 ข้อ 1 ก็คือว่าวัตถุดิบแน่นอนเป็นไม้ เพราะว่าบางโพถนนสายไม้
ไม้ ครับ
และไม้เนี่ยเป็นไม้สัก
แล้วคือร้านในบางโพเนี่ยก็ถือว่าเขา
สปอนเซอร์
โอ้โหไม้สักคือผมได้ยินมาแล้วเขาบอกว่าตอนแรกจะใช้พวกไม้ยางหรือยางพาราแต่บอกไม่ได้เส้นบางโพสายไม้เว้ยมันต้องโชว์ไม้สักไปเลยผมเพราะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่
คนลุกเพื่อพัฒนายกระดับบางโพก็เอ้าไม่งั้นก็ช่วยกันอ่ะ
ใช่ ต่อไปสองเราออกแบบให้เป็นโคมไฟ เพราะว่าที่ตั้งอ่ะอยู่ที่ศาลเจ้า เราเห็นโคมไฟ เราก็เลยได้แรงบันดาลใจว่าเฮ้ยเราอยากจะทำโคมไฟที่มาจากไม้สามโคมไฟเนี่ยเป็นภูมิปัญญาช่างเป็นไม้ชิ้นส่วนเล็ก ๆ มาต่อกัน แล้วก็ใช้การเข้าเดือยเนี่ยครับเป็นการเข้าเดือยทั้งหมดไม่มีน็อตเลย
อันนี้คือความเท่
นี่คือความมหัศจรรย์
ของคนเล่นไม้อ่ะ
ครับและที่สำคัญโมดูลทั้งหมดเนี้ยก็อยู่กันด้วยเดือยไม้ที่มันเป็นการเข้าเดือยทั้งแกนตั้งและแกนนอน
ของสายไม้ เดี๋ยว
อันเนี้ย
พี่
แข็งแรงมากขึ้นไปยืนได้ขึ้นไปปีนขึ้นไปได้เลย นี่
งานไม่ใช่ง่ายนะเนี่ย
ใช่ครับ และนี่
นี่คือภูมิปัญญาของคนบางโพ
แล้วอ ยู่ในแนวนอนด้วยไม้นี่ท่อนนี้คือการล็อกกันไว้
เดี๋ยวนะด้วยอันเนี้ยนะ
ใช่นี่คือการล็อกกันไว้ด้วย
โอ้แม่เจ้าโอ้ไม้เจ้า
นี่คือแบบขนาดผู้ออกแบบยังทึ่งเลย
ทึ่งเลยและนี่คือ3ครบแล้ว4อ่ะพี่
ครับ สุดท้ายก็คือว่าเราตั้งใจให้โคมทั้งหมด140โคมเนี่ยหลังจากจบงานเนี่ยเขากระจายไปอยู่ทั่วทั้งถนนเส้นนี้ เหมือนกับว่าจริงๆเราจะ light up บางโพ Street Food again
โอ้โห ไอ้คำนี้ดีสุดท้ายพอปุ๊บพอมัน light up แล้วผมเห็นภาพนะว่า
เห็นภาพว่าโคมไฟเนี่ยมันจะไปจุดประกายแล้วมันไปอยู่กับชุมชนอยู่กับถนนเส้นนี้ต่อไป
คือ นะ นี่คืองานของพี่หนุ่ยครับผมแล้วก็ถ้าอยากจะมาเสพงานแบบนี้ก็ลองมากันได้มันสามารถสร้าง
ครับ
inspiration ให้กับคุณได้แน่นอนสำหรับใครที่ชอบงานไม้แล้วก็รู้สึกว่าไม้บางโพนั้นโก้จริงๆแล้วก็คือเหมือน filling the gap ก็คือเป็นช่องว่างสำหรับคนที่ไปไหว้ตรงนี้พอดี
อันนี้จริงๆเราอยากจะสะท้อนถึงถนนบางโพ มันเป็นถนนยาว1
อืม
กิโลเมตรแล้วมีร้านอยู่2ทาง200กว่าร้าน
อืม อืม
เราก็เลยเอาโคมมาเรียงให้ลักษณะนี้เป็นเหมือนถนนบางโพ
อ
แล้วก็เดินืไปสู่ศาลเจ้า
ม อื
ครับ
ม
จริงๆจริงๆเรายังมีไฮไลท์กว่าแต่เพิ่นช่วงนี้ฝนตกก็เลยมีไม่ได้จริงๆจะให้คนเนี่ยเดินบนกองขี้กบเป็นไม้ที่เกิดจากการใส่ไม้
ไม่ได้ เออ
แล้วมันรู้สึกนุ่มเท้าซึ่งคนทั่วไปจะไม่ได้ไปเหยียบ
ให้มันรู้สึกมันนุ่มๆสัมผัสนุ่ม อืม
ต้องไปอยู่ในโรงเลื่อยถึงจะได้เหยียบเราอยากให้ประสบการณ์เขาแบบสัมผัสทุกๆมิติของไม้จริงๆเนี่ยครับได้กลิ่นเราได้กลิ่น
เท่านั้น เออ ได้กินเนี่ยผมได้กินชัดเลย
เราเดินแล้วนุ่มๆเราก็ได้สัมผัส
อือหื
ครับ
อ มืดแล้วตอนนี้เขาบอกว่ามาถึงที่ที่เป็นไฮไลท์ก็คือศาลเจ้าแม่ทับทิมที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของเส้นบางโพนี้เรามาเจอดีไซเนอร์ครับน้องแพรว ซึ่ง
สวัสดีค่ะ
น้องแพรวเนี่ยก็คือเป็นผู้รังสรรค์งาน lighting ของศาลเจ้าแม่ทับทิมตรงนี้คือเหมือนถ้าใครเคยไปญี่ปุ่นแล้วไปดูแบบเหมือน teamLab อะไรเงี้ยก็จะประมาณ feel นั้น
อ่า
แต่ว่ามาสรรสร้างที่ตรงนี้อะ
ค่ะ
คอนเซปต์อะไรเป็นยังไงแล้วทำอะไรบ้างน้องแพรว
ค่ะก็ในพื้นที่นี้ละกันชื่อว่า To Return People the Reborn Heaven มันคือคืนพื้นที่ศาลเจ้าให้กับจากคนรุ่นเก่าไปสู่คนรุ่นใหม่เพราะว่าคนรุ่นเก่าเขา
โอ้โห อืม
respect พื้นที่นี้จริงๆเขาสัมผัสได้ด้วยการมาสังสรรค์กันบนพื้นที่นี้กับ
อือฮึ อือฮึ อ้าวเหรอ
อาโกทั้งหลายก็
อือฮึ
จะประมาณ 2-3 เดือนและเวลามีงานวันเกิดเจ้าแม่มีอะไรพวกนี้ค่ะเขาก็
อืม
จะมาอยู่ตรงพื้นที่นี้ตรงนี้เลยใช่ปาร์ตี้เลยค่ะแล้วมันแบบ
ตรงรอบๆศาลเจ้าแม่เนี่ยนะ อ๋อคนรุ่นเก่าก็มานั่งคุยกันเป็นชุมชนของเขาเลยอะ
โอ้ ใช่ปาร์ตี้โต๊ะจีนจนถึงเที่ยงคืนเลย
เอามาศึกษางานนั้นแล้ว อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
อ่ะ
แล้วมันแบบเอ้ยมันน่ารักมากส่วนในพื้นที่นี้เองก็ทำให้ทั้งคนในชุมชนแล้วก็ทำให้เจ้าแม่ด้วย
อืม อืม เห็นไหมนี่คืองาน
ค่ะ
art ของจริงพอลงลึกเข้าไปทำ detail ส่วนไหนบ้างลองบอก detail ในศาลเจ้าที่เราออกแบบ
ค่ะ
lighting หน่อยสิ
เน้นว่าเป็นเหมือนเป็นบรรยากาศที่สร้างด้วยแสงแล้วกันศาลเจ้าเห็นเป็นมังกรสีแดงแต่มันไม่ร้อนมันเป็นศาลเจ้าที่เย็นเราก็
อืม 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 อืม
สีฟ้ามันก็สะท้อนถึงความเย็นแล้วกันเมนหลักๆคือคืนน้ำให้กับพื้นที่ถ้าเข้าไปด้านในก็จะเห็นการคืนทะเลสาบให้กับเจ้าแม่อยู่ในนั้นด้วยเช่นกัน มีเมฆหมอกอะไรก็จำลองความเป็นสวรรค์ขึ้นมา ค่ะ
บางคนพี่เห็นเขาบอกว่าเออเหมือนกลับเข้ามาเหมือนเข้าแบบเข้าไปไหว้เจ้าแม่ทับทิมเหมือนเข้าไปในอยู่ในสรวงสวรรค์ประมาณนั้นอ่ะ
อืม อ๋อ อาๆ อาค่ะใช่ก็ตั้งใจให้เป็นอย่างนั้นจริง
feel ที่เราเห็นเนี่ยตรงเนี้ยเป็นเหมือนน้ำนะเข้าไปอยู่ในสวนสวรรค์เหมือนถ้า
ๆค่ะ
feel ก็คือเหมือน teamLab เลยของญี่ปุ่น แต่ไปเล่นอยู่ข้างในด้านในที่เราไปไหว้ที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมแล้วก็เล่น
ค่ะ ค่ะ
lighting สีฟ้าให้มันมีเพิ่มความเย็นเข้ามา
ค่ะ
ไหว้แล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันสบายใจสบายกายตอนกลับไป
ค่ะ
นี่คืออีกหนึ่งไฮไลท์มาเยี่ยมชมมาดูกันได้นะครับ
ค่ะ
ที่งานบางโพดีไซน์วีคครับ